ไม่ว่าจะปีไหนๆก็หวานไม่แผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับคู่รักพระนางอย่างณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดนั้นทางด้านของญาญ่าก็ได้โพสต์รูปคู่ Happy Birthday ณเดชน์ที่ปีนี้โตขึ้นอีกปีแล้ว อายุครบ 30 ปีเต็มแล้ว งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันเข้ามา Happy Birthday และอวยพรวันเกิดให้กับณเดชน์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แต่ที่หลายคนต้องจับตามองนั้นก็คือการเซอร์ไพรส์จากหวานใจอย่างญาญ่าค่ะ ว่าจะมีการเซอร์ไพรส์และหวานกันขนาดไหน และโมเมนต์แรกที่เกิดขึ้นนั้นก็คือทางด้านของญาญ่าถึงกับไม่นอนเพื่อรอวิดีโอคอลไปสุขสันต์วันเกิดหวานใจอย่างณเดชน์เลย อีกทั้งยังแคปภาพมาลงบนอินสตาแกรมของตน เพื่อให้แฟนๆ ได้ดูกันอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างพากันหวีดหนักกว่าเดิมอีกค่ะ เขินตัวบิดไปตามๆกันเลยทีเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ